เอ่อสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วัน ที่เก้ามกราคม สองห้าหกห้าครับพี่น้อง อยู่กับจิรพันธ์ฟาร์มเก่าครับหลังจากห่างหายไปโดนครับพี่น้องบ่ได้ทายครับ ขาตั้งกล้องกะพังครับกับงานกะหลายแน่ กะบ่ได้ นั่นครับบ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งกะ สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับพี่นี่มื้อนี้ครับ สิมาบอกเทคนิคการ ไถ ไถกบเฟี้ยง ไถกบหญ้าหลังจากเกี่ยวข้าวออกบ่กี่เดือนครับ มีเทคนิคจังไหนครับผมจะบอกพี่น้องเลยครับง่ายๆครับ ต้องไถเวลากลางวันครับกลางวันแสกๆหมายความว่าจากเอ่อสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามบ่ายสองนี่ครับ ถ้าไถแต่เช้าบ่ได้ครับมันหยาบครับพี่น้อง ไถแต่เช้าผมลองไถเบิ่งเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดจังไดก็บ่ได้ครับกิ้งไปเลยครับ กิ้งหนีหญ้ากิ้งหนีเฟี้ยงนะครับ ถ้าไถยามมื้อแลงแดดอ่อนๆก็บ่อยากเข้าปานใดครับมันมันมันบ่ มันบ่กรอบครับหมายความว่าเฟี้ยงถึกแดดนี่มันสิกรอบเลยครับพี่น้อง มันสิกรอบมันเฮ็ดให้ผานเราขาดเอ่อ ตัดขาดปดๆๆไปครับมันเลยเฮ็ดให้ผานเราจมครับนี่จมทุกผาน นี่ครับผมว่ามันพญาหญ้าแล้วครับนี่ ไถกบเฟี้ยงกับกบหญ้าไว้ขาวครับพี่น้อง เอ่อ หน้าเพิ่นเกี่ยวเขาออกวังเดือน สิ้นเดือนพฤศจิกาครับอันนี้ก็มกรานะครับกับเดือนกว่าๆ กับเฟี้ยงยังหยาบอยู่เลยครับบ่ทันเปื่อยปานใด นี่ครับบ่ได้อัดบ่ได้หยังครับเฟี้ยงน้ำมีน้ำพร้อม เฟี้ยงหลายพี่น้อง บองบางหม่องก็มันก็หยาบอีหลีครับนี่หญ้าก็หลาย ก็ ผ่าน ซี เอ็ม ที ครับพี่น้อง ผ่านหก ซี เอ็ม ที ครับ ผ่านหก ซี เอ็ม ที ก็ให้กินทุกใบครับบ่ให้ยกไว้ครับผมให้ทานผมกินทุกใบเลยครับเนี่ย เบิ่งจากข้างหลังครับ มันกินทุกใบนะครับพี่น้อง ผมสิไถ โลซีครับให้พี่น้องมึงเดียวตอนผมถ่ายนี่แต่ว่าธรรมดามันก็ไถให้นึงครับ มันก็ไถได้อยู่มันมันบัดนี้มันถ่ายวิดีโอแล้วมันต้องไถโลซีครับรอบอยู่พันหกครับ ว่าเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ห่างหายไปโดนครับพี่น้องบ่ได้ถ่าย ยากครับพี่น้อง นั่นแหละครับหญ้าก็จังเพิ่นลามง่อยครับเขียวๆสั่นแหละครับ หญ้าแบบบ่เห็นดินเลยครับ ผมก็เมียนว่าซะนี่แปลงนี่ ขาว เฮ้ยโลสีแล้วพี่น้อง มันบ่มีขาตากล้องครับพี่น้องยากๆหน่อยครับ นี่ครับรอพันหกครับพี่น้อง โลตี ครับผมสิมาให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ถ้ามันเอ่อไถตะเสามันสิ มันสิบ่บ่บ่ บ่เฮ็ดให้เฟี้ยงหม้องนี้ขาดครับถ้าเราไถสวยๆแบบเที่ยงแบบบ่ายจังซี่ครับมันสิขาดครับพี่น้องนี่เบิ่งเด้อ ถ้าไถแบบนั้นเสามันกิ่งไปเลยเด้อนี่พี่น้องนี่หญ้าเฟี้ยงมึงมันสิขาดครับ มันสิตัดขาดเลยอ่ะหนาบันไดพี่น้องต่อเฟี้ยง เบิ่ง มันตัดขาดไปเลยครับนี่ ถ้าไถตะเสานี่มันหยาบครับพี่น้อง นี่แหละเทคนิคง่ายๆผมผมไถเวลาไถผมไถแต่ แดดแก่ๆครับนี่ถ้าไถแต่เช้าไรก็บ่ได้ครับ อืมโอ้ โอ้โหนี่พี่น้องโอ้โหโอ้โหครบดิ นี่ครับ สปริงผมก็ใช้สปริงแตงครับผมซื้อมาจากร้านไทยฟอร์ดครับสปริงมาจากเอ่อ ซี เอ็ม ซี มันหลุดครับหลุดหายผมแต่ว่าเก็บได้แล้วล่ะผมก็บ่ใส่คืนคือเก่า ผมก็เอ่อเอาสปริงแตงมาใส่เพราะว่ามัน มันยืดหยุ่นได้ดีครับตัวนี้มันมันมันดอกมันห่างมันบ่แข็งนะมันมันดีถ้าถ่ายได้กดปิดบ่มีเป๋ครับ นี่นะครับพี่น้องมีเทคนิคง่ายๆครับคือว่าไถ ไถกบฟางต้องไถกลาง กลางแดดหมายความว่าแดดมือได้แดดครับไถนี่ มันสิไปยังซี่ครับพี่น้อง ถ้าเมื่อใดแดดผมผมผมว่ามีแดดนี่โอ้ผมว่า กินยากครับพี่น้อง กินยากอีดี กะบ้อนบ่เป็นตะเบิงอะครับกะ นี่แหละครับเทคนิคสิมาฝากพี่น้องมื้อนี้ครับกะ ออกกันคลิปหน้าครับตอนที่เริ่มถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าช่องบ่ได้อัพวิดีโอโดนแล้วครับ ก็สำหรับพี่น้องคนใดก็มาเบิ่งจนจบหรือว่าเบิ่งบ่จบก็สร้างก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยพี่น้องครับ จิรพันธ์ฟาร์มครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ